أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบท Al-qachiya บท Al-qachiya เป็นบทมักกิยะห์มียี่สิบหกองค์การ ได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญสองเรื่องคือ หนึ่งวันกิยามะห์สภาพและความน่ากลัวของวันนั้นและสิ่งที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาจะได้พบในวันนั้นถึงความเหนื่อยยากและความลำบากและสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะได้พบกับความสงบสุขและความเบิกบานในวันนั้น หลักฐานและข้อพิสูจน์ต่างๆถึงความเป็นเอกภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลกและเดชานุภาพของพระองค์ในการสร้างอูฐอันน่าประหลาดท้องฟ้าอันน่าประหลาดภูเขาอันสูงตระหง่านและแผ่นดินที่ปูลาดอย่างกว้างขวางทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานยืนยันถึงความเป็นเอกภาพของอัลลอฮ์และความรุ่งโรจน์แห่งอำนาจของพระองค์ บทนี้ได้จบลงด้วยการเตือนถึงการที่มนุษย์ทั้งปวงจะกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อการชำระการสอบสวนและการตอบแทน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
هل أتاك حديث الغاشية؟
ข่าวคราวแห่งวันกิยามะห์ได้มายังพวกเจ้าแล้วมิใช่หรือ
وجوه يومئذ خاشعة
ในวันนั้นมีหลายใบหน้าที่ต่ำต้อย
عاملة ناصبة
ใบหน้าที่ทำงานหนักกระทบใจ
تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
ซึ่งจะเข้าไปเผาไหม้ในไฟอันร้อนแรงจะถูกให้ดื่มจากตาน้ำที่ร้อนจัด
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
ไม่มีอาหารอื่นนอกจากต้นหนามแห้ง
لا يسمن ولا يغني من جوع.
มันจะไม่ทำให้อ้วนและจะไม่ทำให้หายหิว
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
ในวันนั้นมีหลายใบหน้าที่เบิกบานพึงพอใจเพราะการกระทำของพวกเขาอยู่ในสวนสวรรค์อันสูงส่ง
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
จะไม่ได้ยินเรื่องไร้สาระในวันนั้น ในนั้นมีตาน้ำไหลริน
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
ในนั้นมีเตียงที่ถูกยกให้สูงเด่น และมีแก้วน้ำถูกวางไว้ และมีหมอนอิงถูกเรียงไว้เป็นแถว และมีพรมอย่างดีเลิศถูกปูไว้
أفلا ينظرون الإبل كيف خلقت
พวกเขาไม่ได้พิจารณาดูอูฐบ้างหรือว่ามันถูกบังเกิดมาอย่างไร
وإلى السماء كيف رفعت
และยังท้องฟ้าบ้างหรือว่ามันจะถูกยกให้สูงขึ้นอย่างไร
وإلى الجبال كيف نصبت
และยังภูเขาบ้างหรือว่ามันจะถูกปักไว้อย่างไร
وإلى الأرض كيف سطحت.
และยังแผ่นดินบ้างหรือว่ามันจะถูกแผ่ราบไว้อย่างไร
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
ดังนั้นเจ้าจงตักเตือนเถิดเพราะแท้จริงเจ้าเป็นผู้ตักเตือนเท่านั้นเจ้าไม่ใช่ผู้มีอำนาจเหนือพวกเขา
إلا من تولى وكفر
นอกจากผู้ที่ผินหลังให้และปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
อัลลอฮ์จะทรงลงโทษเขาซึ่งการลงโทษอันมหันต์
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
แท้จริงยังเราเท่านั้นคือการกลับมาของพวกเขาแล้วก็แท้จริงหน้าที่ของเรานั้นคือการชำระสอบสวนพวกเขา